Brianna.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ครับช่อง Brianna's Club ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมหุ่นยนต์เจาะลูกโป่ง challenge วิธีเล่นเกมนี้นะคะ เราก็จะมีคัตเตอร์นะคะ แล้วเราก็จะใส่บนหุ่นยนต์
นี่ค่ะใช่ นี่วางไว้อย่างนี้นะคะ
นี่ ใช่แล้วเราก็จะใส่ในนี้
เปิด ใช่ เปิดให้เครื่องแล้วก็
แล้วมันก็จะ
วิ่ง
วิ่งเจาะลูกโป่งใช่ไหมคะ แล้วเนี่ยเราใส่เสื้อสีฟ้าหนูก็จะเป็นลูกโป่งสีฟ้า ลูกโป่งสีไหนอยู่อันสุดท้าย คนนั้นชนะค่ะ
เย้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้ชนะกัน
อันนี้นะคะอยู่ที่ดวงเลยคือเราไม่ได้เป็นคนเล่นเลยคือเรารอดูอย่างเดียว
ใช่อันนี้ดวงอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ใช่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสีก่อนนะว่าใครได้ลูกโป่งสีอะไรบ้าง ตามสีเสื้อนะคะ น้องบรีนะคะ สีฟ้านะคะ จะได้ลูกโป่งสีฟ้า
สีฟ้า
พี่เคสลูกโป่งสีชมพูเสื้อสีแดงนะคะ ส่วนสกายเลอร์เสื้อสีส้มจะเป็นลูกโป่งสีเหลือง และพี่ฝันสีเขียวนะคะ ลูกโป่งสีเขียว
โอเคพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นทีละคู่เนาะก็คือสี
ใช่ค่ะ คู่แรกคือพี่เคกับพี่ฝันนะคะก็จะเป็น
ใช่สีชมพูกับสีเขียว
โอเค
พี่เคส versus พี่ฝัน
พร้อมยังคะ
ดู พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้วเริ่มแล้วนะ1
พร้อมแล้วค่ะ
2 3โอ้
พี่แกลงหนึ่งไปแล้วค่ะ
สีชมพูไปหนึ่งลูกแล้ว ว้าย
พี่ฝัน
สีเขียวไปหนึ่ง ว้าย
สีชมพูอีกแล้ว
เฮ้
โอ้ยลุ้น
ย
โอ้ยลุ้นน้อง
สีเขียวไปได้สองลูก
Double kill
ไม่ได้ ยัง
เฮ้ย
พี่ฝัน
สีชมพู
สีเขียวสีเขียว สีเขียว
สีเขียวตกรอบ
โอเคนะคะ ต่อไป ตาบรีกับสกายเลอร์แล้วค่ะ
เป็น บีใช่ บี versus สกายเลอ
โอเค
ร์สีฟ้าสีเหลืองนะคะ
หนูสีฟ้าสกายเลอร์สีเหลืองนะคะ
โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลย
โอเค
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ 1
1 2 3ว้าว เริ่มแล้ว
เฮ้ยไม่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 
สีฟ้าไปสองลูก ตอนนี้สีเหลืองยังแบบนำอยู่ ว้าย สีเหลือง สีฟ้าไปอีกหนึ่งลูกแล้วนะ ตอนนี้สีฟ้าเหลือสองลูก ว้ายลุ้นละค่ะทุกคน ตอนนี้2-3แล้วนะ สีเหลือง3สีฟ้าเหลือ2 1
เฮ้ยกลัวมากเลยค่ะตอนนี้
ลุ้นมากเลยนะตอนนี้เหลือ2-1แล้วนะ
No no
1-1
อันนี้นะคะมันเหลือ2ลูกแล้วเราก็ต้องบีบหน่อยนะคะ
เหลือ2ลูกนะเราจะบีบช่องให้เล็กลงมาลุ้นกันว่าสีเหลืองหรือสีฟ้าจะได้ไปต่อ สรุปว่าสีฟ้าได้ไปต่อ
ต่อไปรอบสุดท้ายแล้วพี่เคสเอ้ยพี่เคสอยู่นี่เคสกับบีแข่งกันนะคะ
ใช่ค่ะ Three versus Cricket โอเค
เคสเปิดนะอันนี้
โอเคเริ่มแล้ว
เฮ้ย
ว้าย
วัดบีพี่โดน
สีฟ้าโดนไปแล้วหนึ่งลูก ไม่ เฮ้ย ว้าย ลูกที่สองแล้วนะสีฟ้า
ไม่
เฮ้ย มากเฮ้ย ว้าย สีฟ้า สีฟ้าตามไปติดๆ3ลูกแล้วนะ ว้ายสีฟ้าเหลือ1ลูกเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะว่า1-5ใครจะแน่ ว้าย สีชมพูตามมาติดๆ เฮ้ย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 
สีชมพูชนะนะคะ
ในที่สุดนะคะก็เป็นสีชมพู ว้าวสุดยอดมากเลย
โอเคนะคะผู้ชนะก็คือพี่เก เมื่อกี้สนุกมากเลยนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามช่อง Brianna's Secret Club ด้วยนะคะบ๊ายบาย